สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นะครับมากันที่เรื่องแรกครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราจะมีโปรแกรมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเป็นนัดชิง FA ครับนะฮะซึ่งเรื่องของการจัดเกี่ยวกับ11ตัวจริงตามการคาดการณ์เนี่ยมีออกมาอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับสำหรับแผนแรกครับตามรูปภาพครับก็จะเป็นโอนาน่าสี่แนวรับเนี่ยก็จะเป็นวันบิซาก้าทางฝั่งขวาดัลโลฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็กองหลังตัวกลางคู่กันเนี่ยก็คือวารานแล้วก็มาติเนสแม็กไวเนี่ยทางเทนฮากยืนยันแล้วนะครับว่าไม่สามารถลงสนามได้นะครับก็จะต้องเป็น2กองหลัง2รายนี้แหละถ้าเกิดไม่มีเรื่องของปัญหาอะไรนะครับด้านกลางนะครับก็จะดันคาเซเมโร่ขึ้นมาเป็นกองกลางตัวรับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีไมนูแล้วก็อาจจะเป็นในรูปแบบที่ว่าไม่มีศูนย์หน้าอีกหรือเปล่านะครับคอยเอาฮอยรุนลงมาเป็นตัวสำรองหรือเปล่าในช่วงครึ่งหลังนะครับก็ใส่แม็กโทเมนีบรูโน่เป็น false nine ไปอามัดฝั่งขวากานาโชฝั่งซ้ายนะครับหรืออีกแผนหนึ่งก็คือใส่ในรายของฮอยรุนมาตามปกตินะครับไม่มีแม็กโทเมนีแล้วก็แนวรับเหมือนเดิมกองกลางเหมือนแผนแรกนะครับแนวรุกก็ใช้ชุดเดิมนะครับแผนที่3ครับก็อาจจะมีการเพิ่มแรดฟอร์ดกลับมานะครับก็คือเอากานาโชเนี่ยไปฝั่งขวานะครับแรดฟอร์ดกลับมาเป็นตัวจริงฮอยรุนกลับมาเป็นตัวจริงกองกลางตัวกลาง4แนวรับผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะครับก็ดูแล้วเนี่ยนะครับแนวรับกับกองกลางเนี่ยมันน่าจะไม่หนีเกี่ยวกับเรื่องของคาเซเมโร่ไมนูแล้วก็บรูโน่นะแล้วก็4แนวรับเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นวานบิทวารานมาติเนสแล้วก็ดาโลนี่แหละที่มีโอกาสมากที่สุดนะครับเพราะว่าสื่ออย่าง MEN นักข่าว 3-4 คนเนี่ยวิเคราะห์ในทิศทางเดียวกันครับว่าน่าจะเป็นกองกลางชุดนี้แล้วก็กองหลังชุดดังกล่าวนี้นะครับส่วนแผนสุดท้ายเนี่ยจะมีการใส่แม็กโทเมนีเข้ามานะครับเป็นกลางก็คือคาเซเมโร่ไมนูแล้วก็แม็กโทเมนีส่วนแนวรุกเนี่ยก็เอาบรูโน่ไปฝั่งขวานะครับแนวรุกฝั่งขวาฮอยรุนซูน่าแล้วก็กานาโชฝั่งซ้ายนะครับประมาณนี้นะฮะอันผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับส่วนตัวของผมก็บอกไปแล้วนะครับก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับไม่แผนนี้ก็แผนนี้นะครับที่ดูแล้วเนี่ยใช้แบบต่อเนื่องนะครับส่วนกระแสข่าวก่อนเกมนะครับก็เป็นกระแสข่าวที่มันยังแบบไม่ 100% แหละนะครับแต่ว่าสื่อดังๆสื่อใหญ่ๆเนี่ยพร้อมกันมีการรายงานออกมาในทิศทางเดียวกันนะครับก่อนเกมสำคัญด้วยนะครับว่า Manchester United เนี่ยได้มีการตัดสินใจเรื่องของอนาคตเอริก เทนฮากเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ ดูเหมือนว่าโอกาสที่เทนฮากจะแยกทางกับแมนยูเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงเป็นอย่างมากนะครับนี่คือรายงานจากเดอะการ์เดียนนะส่วนอีกกระแสหนึ่งโรมาโน่บอกว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่สโมสร Manchester United แล้วก็เอริกเทนฮากจะแยกทางกันหลังจากเสร็จสิ้นศึก FA คัพนัดชิงชนะเลิศที่พบกับซิตี้นะครับแมนยูได้มีการเริ่มติดต่อกับตัวแทนผู้จัดการทีมที่พวกเขาสนใจเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กระแสข่าวจาก BBC เนี่ยนะฮะเขาก็รายงานกันออกมาว่าเทนฮากก็ยังไม่รู้นะว่าเขาเนี่ยจะมีอนาคตอย่างไรนะครับจะได้อยู่ต่อไหมหรือถูกไล่ออกจากทีมนะครับซึ่งเทนฮากยังไม่ได้รับการติดต่อโดยตรงกับทางสโมสรแล้วก็ตัวแทนของเจ้าตัวด้วยนะครับคือเป็นว่าตอนนี้ทางฝั่งเอเย่นของเทนฮากแล้วก็ตัวของเทนฮากเองก็ยังไม่ทราบว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนแต่อย่างที่บอกกันไปครับกระแสข่าวทั้งสื่อชั้นนำนะครับสื่อความน่าเชื่อถือระดับกลางๆเนี่ยก็รายงานในทิศทางเดียวกันนะว่ามีโอกาสสูงนะครับที่เทนฮากหลังจากเสร็จศึก FA คัพเนี่ยจะเป็นฝ่ายไปประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะครับมันเป็นการเล่นประเด็นข่าวที่ผมมองว่าเป็นช่วงเวลาที่มันไม่ค่อยดีนะฮะคือก่อนเกมเนี่ยประเด็นเรื่องนี้ไม่ควรมีออกมานะเราอาจจะทราบกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วถูกไหมครับว่าโอเคศึก FA คัพเนี่ยมันมีความสำคัญต่อเทนฮากมากถ้าเกิดชนะก็มีโอกาสได้ไปต่อเหมือนกันนะครับแต่มันก็ไม่ 100% นะครับแต่ถ้าเกิดแพ้ก็มีโอกาสที่จะปลดสูงเหมือนกันนะครับเราทราบกันดีเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวแต่ก่อนเกม1วันเนี่ยกระแสมันแรงมากกว่ารอบวันก่อนไงว่าแมนยูตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ต้องไปมันทำให้ประเด็นเรื่องนี้มันจะไปรบกวนภายในห้องแต่งตัวของทางสโมสรหรือเปล่านะครับก็คือทำนักเตะของแมนยูนั่นแหละนะฮะที่เหมือนกับว่าจะมีความมุ่งมั่นไหมนะครับเนื่องจากมีกระแสแบบนี้ออกมาก็อย่าลืมนะครับว่านักเตะเนี่ยหลายๆคนเขาก็มีการ support เทนฮากอยู่นะครับแล้วนักเตะเหล่านั้นจะรู้สึกอย่างไรนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของขวัญกำลังใจหรือเปล่าอะไรต่างๆอีกนะครับซึ่งมันเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายนะฮะหรือบางคนที่ลึกๆแล้วไม่ชอบเทนฮากซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่ามีใครบ้างนะครับเราไม่มีทางรู้หรอกนะฮะเพราะมันเป็นเรื่องของบุคคลเหล่านั้นที่เป็นแบบอยู่ในใจของนักเตะเหล่านั้นอยู่แล้วนะฮะเรื่องราวเหล่านี้มันน่าจะไปรบกวนการทำทีมของเทนฮากด้วยนะครับ1เลยทีมงานด้วยนะครับ2นะฮะแล้วก็ทัพนักเตะด้วยนะครับที่จะมีเรื่องราวเหล่านี้เข้ามารบกวนสภาพจิตใจแล้วก็ภายในหัวสมองของพวกเขานะครับก่อนเกมอย่างที่บอกกันไปครับมันเกี่ยวข้องแน่นอนกับการเตรียมทีมอะไรต่างๆนะครับโดยเฉพาะตัวของเทนฮากเองที่ถ้าเกิดแบบเห็นข่าวกระแสเรื่องนี้นะก็อาจจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยหดหู่นะครับในการคุมทัพอะไรต่างๆอีกนะครับกำลังคิดแผนการอยู่แต่ว่ามี รายงานจากสื่อดังบอกว่าออกมาแบบนี้นะครับรายงานแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับเจ้าตัวอาจจะแบบคิดไม่ออกเลยก็ได้เกี่ยวกับการรับมือกับทางซิตี้เพราะว่าก็ต้องคิดแหละว่าเฮ้ยหลังจากนี้เราจะเอาอย่างไรดีนะครับจะไปในทิศทางแบบไหนดีมันแบบมืดแปดด้านนะครับมืดทุกด้านแล้วกันนะครับอยู่ดีแบบมาเจอเรื่องราวแบบนี้นะเนี่ยมันเหมือนกับเกิดผลกระทบด้านลบหลายๆส่วนเยอะมากนะครับคือถ้าเกิดแบบจะมีการปลดจริงๆเนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกครับผู้จัดการทีมนักเตะจะย้ายทีมอะไรต่างๆเนี่ยคือมันก็มีข่าวเรื่องของการโยกย้ายอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับอนาคตของเทนฮากเองเราก็ทราบกันดีว่ามันมีโอกาสนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะการเล่นข่าวมันไม่ดีน่าจะมีการเล่นข่าวสักประมาณหลังจากจบเกมก็ได้นะครับเหมือน chelsea ที่มีการแบบว่าปลดพอสนะครับหลังจากจบซีซั่นก็ปลดกันไปนะครับหรือว่าหลายๆทีมที่รอจบซีซั่นปุ๊บก็ค่อยปลดกันไปนะครับแต่เนี้ยมันมีกระแสข่าวช่วงนี้ออกมาหนักเกินไปนะครับก่อนเกมก็มีผลเสียแน่นอนนะในมุมมองส่วนตัวนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาตามรายงานออกมาจากกระแสข่าวของ Steady News นะครับเขารายงานออกมาว่า Manchester United มีการแสดงความสนใจในตัวของไมเคิลโอลิเซ่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่จะเอาจริงเอาจังโดยการยื่นข้อเสนอไปให้กับทางคริสตัลพาเลซแล้วก็นักเตะไว้พิจารณานะครับซึ่งถ้าเกิดทาง Manchester United มีการตกลงกับสโมสรคริสตัลพาเลซเรียบร้อยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรทุกอย่างมันแบบราบรื่นแล้วกันนักเตะก็พร้อมที่จะย้ายมาร่วมทีม Manchester United นะครับถึงแม้ว่าโอลิเซ่เนี่ยจะเป็นที่สนใจของหลายๆทีมนะทั้งในอังกฤษมากมายนะครับทั้งบาเยิร์นมิวนิกทั้งดอร์ทมุนด์ก็แสดงความสนใจแต่อย่างที่บอกกันไปครับถ้าเกิดดีลการพูดคุยระหว่างสโมสรพาเลซกับแมนยูมันราบรื่นเจ้าตัวก็พร้อมที่จะบอกปัดแล้วก็ขอย้ายมา Manchester United ที่เขาชื่นชอบมากกว่านะครับว่ากันว่าทีมงานของสโมสรแมนยูได้มีการพบกับตัวแทนของโอลิเซ่ทำให้มีความมั่นใจว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็นักเตะเองก็สามารถแบบวาดฝันได้แล้วนะฮะว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะย้ายไปสโมสรแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงเป็นอย่างมากนะครับตอนนี้ถือได้ว่าแมนยูเป็นตัวเต็งสูงสุดแล้วนะครับที่มีโอกาสคว้าตัวโอลิเซ่นะครับแล้วก็ทางสโมสรก็ไฟเขียวทุกอย่างนะครับมีการเห็นชอบแล้วก็วิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับนักเตะรายนี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่านักเตะรายนี้เป็นแบบนักเตะที่ตรงกับสเปคที่ทีมงานชุดใหม่ต้องการนั่นแหละทางฝั่งของนักเตะเองก็ชื่นชอบแล้วก็อยากย้ายมาแมนยูเหมือนกันอย่างที่บอกกันไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีหลายๆทีมสนใจก็ตามก็มารอลุ้นกันนะครับซึ่งกระแสข่าวโอลิเซ่เนี่ยมันมีกระแสข่าวอย่างหนักออกมาตั้งแต่ช่วงกลางซีซั่นเป็นต้นมาแล้วนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะนานกว่านั้นเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ากระแสข่าวร้อนแรงเนี่ยมันจะมีในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมานะฮะซึ่งมันก็มีออกมาแบบต่อเนื่องจนถึงตอนนี้นะครับที่แมนยูสนใจนะฮะส่วนในเรื่องของแอนโทนีนะครับก็เป็น สถานการณ์ที่เล่าย้อนหลังไปนะครับ BBC เนี่ยเขาก็ได้มีการรายงานออกมานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอนโทนีเป็นเป้าหมายของแมนยูตั้งแต่โอเล่กุนนาร์โซชาคุมทัพแล้วนะครับแล้วก็พอโอเล่ไปมาจนถึงในยุคของเอริกเทนฮากเนี่ยแอนโทนีก็ยังเป็นเป้าหมายของทางแมนยูอยู่นะครับคือในตอนนั้นเนี่ยในยุคของโอเล่เนี่ยที่แมนยูสนใจราคาของแอนโทนีประมาณ30ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับแล้วพอเอริกเทนฮากมาประจวบเหมาะกับทางฝั่งของแมนยูก็มี list รายชื่อของแอนโทนีอยู่ในความสนใจอยู่แล้วมีการชื่นชอบมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเนี่ยนะครับเทนฮากก็มีการแนะนำทันทีนะฮะแล้วก็แบบมีความคิดเห็นตรงกันแล้วกันว่าต้องซื้อนะครับแต่ในตอนที่แมนยูซื้อดันเป็นว่าราคาเนี่ยโดนโก่งขึ้นไปครับอยู่ที่ 84.5 ล้านปอนด์อย่างที่เราทราบกันนะครับก็แสดงให้เห็นว่าตอนที่ราคาไม่แรงอ่ะคนไม่ซื้อนะครับแต่ดันมาซื้อตอนที่ราคาแบบสูงขึ้นมาหลายเท่าโดนโกงไปอีกนะครับแล้วก็ในรายของอเดโมล่าลุกแมนนะครับปีกตัวเก่งของอตาลันตาที่ผลงานดีคว้า Man of the Match ในนัดชิงยูโรปาลีกที่เอาชนะเลเวอร์คูเซ่น 3-0 นะครับซึ่งนักเตะรายนี้นะครับก็อยู่กับอตาลันตาณปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาฝีเท้าที่ดีขึ้นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเจ้าตัวมีการโยกย้ายไปหลายๆทีมนะครับแต่ต้องยอมรับว่าพอมาอยู่กับอตาลันตาเนี่ยฝีเท้าดีขึ้นเป็นอย่างมากนะฮะเรื่องของความหลากหลายนะครับเรื่องของความหลากหลายเกี่ยวกับตำแหน่งพื้นที่ในการเล่นเนี่ยเจ้าตัวก็เล่นได้แบบหลากหลายด้วยแล้วก็เรื่องของเทคนิคความสามารถอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งแหละที่น่าจับตามองนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ณปัจจุบันนี้นะฮะราคาค่าตัวนะครับน่าสนใจมากน่าจะประมาณ 30-40 ล้านปอนด์นะครับเจ้าตัวมีฤดูกาลล่าสุดที่ยอดเยี่ยมนะครับ43 เกมทุกรายการทำไป15 ประตูแล้วก็7 แอสซิสต์นะครับซึ่งแมนยูมีข่าวเชื่อมโยงกับแนวรุกรายนี้นะครับด้วยเหตุผลที่ว่าอย่างที่ผมเกริ่นออกมานั่นแหละนะครับทั้งเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวทั้งเรื่องของคุณภาพทั้งเรื่องของตำแหน่งเนี่ยทางทีมงานชุดใหม่ทีมงานเบื้องหลังชุดใหม่ของแมนยูเนี่ยก็มองว่านักเตะรายนี้น่าสนใจนะอายุอานาม26 ปีเท่านั้นนะครับแล้วก็แมนยูต้องการแนวรุกตัวด้านข้างรายใหม่เข้ามาพอดีนะฮะเพราะว่าที่มีอยู่เนี่ยผลงานมันก็แบบขึ้นๆลงๆเนาะแล้วก็มีแบบพวกตัวที่ฟอร์มแบบไม่ดีด้วยนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็เลยอยากอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะครับก็เลยเล็งไปที่ในรายของลุคแมนนี่แหละที่ผลงานร้อนแรงอยู่แล้วกับทางอาตาลันตาในฤดูกาลล่าสุดที่เพิ่งจบไปนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่แมนยูทีมเดียวนะครับยังมีสเปอร์แล้วก็เวสต์แฮมรวมไปถึงวูล์ฟแฮมป์ตันก็สนใจเหมือนกันนะครับสุดท้ายครับนักเตะอีกหนึ่งรายครับที่ MEN เล่นข่าวออกมานอกจากลุคแมนแล้วยังมีในรายของทางแอนเดอร์สันหรือแอนเดอร์สันของทางอาตาลันตาที่แมนยูก็มีข่าวเหมือนกันนะครับแอนเดอร์สันเนี่ยคือจริงๆแล้วตั้งแต่ ในช่วงตลาดกลางซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูมีข่าวหนักมากนะครับมันเป็นช่วงที่แมนยูเนี่ยเริ่มคิดเกี่ยวกับการมองหาตัวแทนของคาเซเมโร่นะครับแล้วก็จะมีข่าวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะซึ่งเรื่องของคาเซเมโร่เอริกเซนอย่างเงี้ยเราพูดคุยกันไปเยอะแล้วนะครับว่าเหตุผลเพราะอะไรทำไมแมนยูถึงต้องมองหาตัวแทนนะครับแล้วก็มาเจอที่แอนเดอร์ซอนนี่แหละที่น่าสนใจนะครับ MEN ก็บอกว่าในเรื่องของฝีเท้านะครับในเรื่องของประสบการณ์เนี่ยน่าสนใจนะครับการซื้อนักเตะรายนี้ราคาอาจจะในระดับหนึ่งแต่น่าจะไม่ใช่ดีลที่ยากเย็นอะไรนะครับเนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยก็ทำการค้ากับทางอตาลันต้ามาอย่างเช่นในดีลของอามัดดีลของฮอยรุนที่มีการจ่ายเงินแบบสวยๆงามๆให้กับอตาลันต้าซึ่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยมาแสดงเห็นว่าการทำการค้าซื้อขายนักเตะเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีการซื้อขายในดีลต่อไปก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรถ้าเกิดแมนยูสนใจแอนเดอร์ซอนของอตาลันต้ารายนี้เข้าไปร่วมทีมเพื่อลงเล่นแทนที่พวกเอริกเซนหรือตำแหน่งกองกลางตัวกลางเป็นการอัปเกรดเพิ่มขึ้นแทนคาเซมิโร่อะไรก็ว่ากันตามแต่นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อนักเตะของอตาลันต้านะที่น่าสนใจต่อจากลูกแมนแล้วก็ในรายของแอนเดอร์สันนี่แหละนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ